สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าลูกคนไหน ไม่เข้าใจ ยายไม่เข้าใจ ตาก็ไม่อาจไปห้ามได้ คือตาก็ยังอยากใช้ชีวิตที่เหลือน้อย มันเหลืออีกไม่เท่าไหร่ คนเราไม่อยู่น้อยที่สุดถึงหนึ่งร้อยปี น้อยที่สุด เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ไปกันหมดแล้ว คิดว่าเรามีความสุขเราก็ทำไป แต่ก็เลยเถิดไปนิดหน่อย ยังไงก็ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ เมื่อคืนก็คุยกับยายน้าต่าย ซึ่งไม่เคยเข้าใจกันมาตลอด น้าต่ายเขาคุยไปทีไร มีแต่จะหาผัวใหม่ให้แม่ ให้แม่แต่งงานใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับ ตาก็จะสบายใจ ตาก็เคยบอกไปแล้วว่า อะไรที่ยายสบายใจก็ทำไปเลย ครั้งก่อนก็อยากจะเปลี่ยนนามสกุล ตาก็ยอม ยอมไปล้างทะเบียนให้ พอล้างทะเบียนเสร็จน่ะ แล้วมันก็จะเป็นนามสกุลเดิม ตาก็ยอม เมื่อคืนก็คุยกันอยู่ แต่ไม่เข้าใจกัน ตาก็ฝากบอกพร้อมเมื่อไหร่มาบอกได้เลย ปกติคนเราลูกจะต้องให้พ่อให้แม่เขารักกัน ไม่ใช่แนะนำให้แม่กับพ่อแยกกัน พ่อแม่ก็อายุปูนนี้แล้ว หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว จะไปแนะนำในทางที่ไม่ดี ถ้าหากเป็นคนฉลาดนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนสาธารณะ ถ้าหากเราไม่ใช่คนดัง ใครจะอยากจะมากอด มีไหม ใครจะมาบ้านเรามีไหม อันนี้เราเป็นคนดัง ครอบครัวเราเป็นคนดัง เขาถึงอยากจะมาหาเรา บางคนเขาตั้งใจมา บินมาจากต่างประเทศนู่นน่ะ มาหาเรา มาหาลุง มาหาป้า ถ้าลุงป้าไม่ต้อนรับ ไม่ให้กำลังใจ แล้วเขาจะคิดยังไง โอ้โห เรารัก เราคิดถึง ไปแล้วแถมไม่พูดอีก เขาจะมีความรู้สึกยังไง อันนี้คือความจริงนะ ให้เราเข้าใจนะ หัวอกเขา หัวอกเรา อย่ามองคนให้เป็นศัตรูตลอดไป มองคนให้เป็นมิตรด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้เราจะออกมาแฉมันต่อไป ออกมาตอบคำถามที่มันใส่ร้ายลุงต่างๆนานา เรื่องแรกที่มันว่าลุงเอาเงิน เอฟ ซี ออกมาล้อเล่น เงินเนี่ยเขาได้มาจากการค้าขายไอ้เลว อย่าบูลลี่ อย่าอิจฉาว่าลุงทำแล้วก็รื้อทำแล้วก็รื้อ ฟังดีๆ เขามีเงินมาจากการขายสินค้าของเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ บ้านของเขา ถ้าบ้านมันทำไม่ดีก็ต้องทำใหม่ ไอ้นี่ หนูผีมันอิจฉา มันหาว่าเอาเงิน เอฟ ซี ไปทำ เงิน เอฟ ซี ซื้อผลิตภัณฑ์ เขามีเงินก็เอาไปช่วยเหลือสังคม เดี๋ยวไปผ้าป่าอีก ไปทำบุญ มันบอกว่าทนายจะเลื่อน เลื่อนส้นตีนอะไรวันที่แปด เจอกันนะไอ้หนู ทนายไม่เลื่อนนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้เรื่องแล้วมาพูด มั่วตัว มึงน่ะ ไปดูข่าวลูกพี่มึงมาหรือ วันที่แปด ไม่เลื่อนนะครับ เจอกันที่ศาล ทีมงานทนายไม่ได้เลื่อนนะครับ วันที่แปด ต้องเจอกันที่ศาลเหมือนเดิม หนูผีไม่รู้อะไร มันมั่วไม่มีความจริงเลย เอฟ ซี ดูเอาเองนะ มีแต่ความมั่ว ทนายไม่เลื่อนนะครับ มันบอกว่าลุงเอาเด็กมาหากิน แล้วไม่รับผิดชอบ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เขาเอาเด็กมาหากินอะไร คือดวงของคนน่ะ มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันเป็นอย่างนั้นไง มึงอิจฉาดวงเขาจะดังอ่ะ สังคมเขารู้ ก็รู้ว่าลุงไม่ได้ทำ ฟ้ามีตาไง เลยทำให้ลุงดัง เพราะคำสาบานไง ถ้าใครทำน้อง ขอให้มันชิบหาย ขอให้ครอบครัววิบัติ มึงดูครอบครัวมึงกับครอบครัวลุงสิ ตอนนี้ใครวิบัติอะ แล้วใครไม่ทำน้อง ขอให้เจริญ เอาเจริญเอา แล้วดูตอนนี้สิ ใครเจริญล่ะ ไม่ต้องออกมาดิ้นนะ เลว มันบอกว่าลุงเอาน้องไปทำพิธี หาน้องไม่เจอ มันว่าเขาจ้างลุง ลุงเห็นแก่เงิน มึงพูดเหมือนมึงทำเอง คำพูดนี้กูเคยพูดแล้ว กูพูดถึงมึง มึงเอาคำพูด กูมาพูด แต่สิ่งที่พูดมันเป็นเรื่องจริง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องคดีลุงพลป้าแตน มาที่ธรรมรังสี ทนายสุรชัย ชินชัย เพื่อที่จะมาคุยพบปะ พูดคุยในเรื่องของแนวทางการเดินทางในวันที่แปด ที่จะไปศาลมุกดาหาร วันนี้ก็มาฝากท้อง อิ่มท้องกับทีมงานทนายเบิ้ม มาเตรียมความพร้อมว่าจะเดินทางกันวันไหน กี่โมง มีใครไปบ้าง มีทนายท่านไหนเดินทางลงไปกับคณะของพี่เบิ้ม รอติดตามชมกันได้ วันนี้มาคุยงานประชุมกัน ตอนนี้ก็รอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสบายใจได้เลย ของการทำงานของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ตั้งอยู่ที่ถนนกีบหมู ย่านของกรรมกรหรือชาวอีสาน ที่ทำงานพลัดถิ่นอยู่แดนไกล ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบ นี่คือที่มาที่ไปของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสี ที่ตั้งอยู่ที่นี่เพื่อไปช่วยเหลือ ชาวกรรมกรที่ถูกนายจ้างเอาเปรียบ หรือคนยากคนจนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ฝากถึง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านสบายใจได้ ไม่ต้องไปฟังใคร ใครพูดปั่นช่องไหน จะปั่นยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้เชื่อมั่นในการทำงานของท่านสุรชัยชินชัย ทนายความของเรา ให้ทุกคนให้กำลังใจในการทำงานท่านสุรชัยชินชัย และทีมงานของท่าน ผมบอกเลยว่างานนี้สนุกแน่นอน ฝากเป็นกำลังใจให้ท่านทนายด้วยในการทำงานของสำนักงานธรรมรังสี บอก เอฟ ซี เลยว่าไม่ธรรมดา ถูกคือถูกผิดคือผิด ไม่เข้าข้างคนผิดในการทำงานของท่าน อุดมการณ์ของท่านเคยพูดไปแล้วว่าอุดมการณ์คืออะไร ขอให้ เอฟ ซี เชื่อมั่นในสำนักงานธรรมรังสี หลายๆคนคงเข้าใจ ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทนายสายโจร ทนายของพวกผู้มีอิทธิพล มารังแกชาวบ้านมันเจ็บปวดทุกครั้ง ผมจะไม่รับงานอะไรพวกนี้เลย เคยมีนายทุนเงินกู้ ให้คนมาติดต่อให้ผมไปเป็นทนาย ฟ้องยึดทรัพย์ชาวบ้าน ให้คนมาติดต่อผม ผมปฏิเสธเลย ว่าผมน่ะไม่ทำ ไปหาคนอื่นเถอะ งานมีเต็มเลยครับ เงินกู้ นอกระบบเนี่ยเป็นร้อยๆเรื่อง ให้คนมาเชิญผมไปพบที่ร้านของเขา ผมคงไม่รับหรอกครับ มีคดีหนึ่งที่ผมจะต้องไปเอาผิดคนที่เป็นทนายเขตพื้นที่เดียวกัน มีคนมาบอกผมว่าทนายสมเกียรติ เสือเราไม่กินเนื้อ เสือนะ ทนายความด้วยกันจะต้องไม่ทำงานทนายความด้วยกันนะ เป็นคำพูดที่ผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่ง แต่พอผมไปปรึกษา ทีมงานทนายผมอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นทีมงานคุณภาพของผม เขาบอกว่าไม่ผิด เขาพูดกับผมคำหนึ่งที่สะอึก เขาบอกว่าทนายสมเกียรติเป็นทนายความก็มีหน้าที่ที่จะต้องขจัดทนายความ ไม่ใช่ทนายความที่แท้จริง ออกจากวงการ ถ้าทนายความคนนี้ยังอยู่อาจก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหรือลูกความอีกหลายร้อยคนก็เป็นได้ กลุ่มหนึ่งบอกเสือไม่กินเนื้อเสือ กลุ่มหนึ่งบอกเลี้ยงมันไว้ไม่ได้ถ้ามันทำอย่างนี้ มันทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวช่อง เสียชื่อทนายความอย่างพวกเราคิดว่าผมควรจะเชื่อทนายกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง ผู้ที่เสียหายที่ฟ้องเขาสูญเสียเงินไปประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท ทนายความรุ่นน้องเรารู้จักกันนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาหาผมว่ามีทางออกไหม เคลียร์กันได้ไหม ขอถามผู้เสียหายก่อน มีแต่คนบอกกำจัดทิ้งซะ ทนายที่ไม่ดีน่ะ ก็อย่าให้อยู่ ทุกสาขาอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เวลาจะใช้งานใครน่ะ ก็ไปเลือกเอา อาชีพทนายความคืออาชีพที่มอบความเป็นธรรมให้กับลูกความหรือพี่น้องประชาชน หรืออาชีพที่มีเกียรติ แต่หากินบนความทุกข์ของเรา